บทที่แปด ซ่งเซียนหนาน ติงฮาวเปิดประตูแล้วค่อยๆเดินเข้าไป และในตอนนั้นเอง พรึบ พรึบ สองเงาดำในความมืดรวมตัวเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วที่ บริเวณหลังประตูไม้พร้อมกับเกิดลมกรรโชกขึ้น ก่อนพุ่งอย่างน่า กลัวเข้าที่ด้านหลังศีรษะของติงาว ในมือพวกมันคือท่อนไม้ยกกาสีดำ ที่ปลายอีกด้านหนึ่งของท่อนไม้พวกนั้นปรากฏคนสองคน กำลังหัวเราะเยาะเย้ย สองคนนั้นคือลูกสมุนของเจ้าซึ่งเพิ่งเมื่อคืนนี้ ท่อนไม้ทั้งสองนั้นแข็งราวกับแท่งเหล็ก พวกมันกวัดแกว่ง อยู่หลังศีรษะของติงห้าวอด้วยพลังที่สามารถจบชีวิตเขาได้ในทันที ทันใดนั้นติงห้าวอก็สังเกตเห็นเจ้าชิงเฉิงที่ประตูกระท่อม ฝั่งตรงข้ามเขากำลังมองถึงห้าวออย่างมั่นใจด้วยสีหน้าที่เต็มไป เจตนามุ่งร้าย แล้วติงห้าวอก็ยิ้มออกมา เห็นดังนั้นเจ้าชิงเฉิงมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที ใบหน้าเขา เต็มไปด้วยความงุนงงและประหลาดใจ เขาแทบไม่เชื่อสายตา ตัวเอง เจ้าชิงเฉิงกำลังมองดูการซุ่มโจมตีที่เขาตั้งใจวางแผน กำลังล้มเหลวลงไปต่อหน้าต่อตาเจ้าซิงเฉิงไม่ได้คาดการณ์ว่า ติงฮาวจะรับมือได้แบบนี้ลูกสมุนสองคนคนของเขาที่เข้าโจมตี นั้นถูกติงห้าวอโต้ตอบด้วยการปล่อยหมัดเข้าที่หน้าอย่างรวดเร็ว ราวกับสายฟ้าฟาด อาก ออก เสียงร้องของทั้งสองดังขึ้น เลือดและฟันขากบกระเด็นออกจากปากของทั้งคู่ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันก่อนหน้านี้ได้บิดเบี้ยวเปลี่ยน รูปและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเสียแล้ว จากนั้นร่างของทั้ง สองที่อ่อนปวกเปียกเป็นตุ๊กตาก็ลอยถอยหลังไปไกลนับสามจ้างงอแล้ว ชนเข้ากับรัวอย่างแรงติงห้าวอเปกเลือดบนกกนั้นแล้วตรงไปที่ กลางลาน ลูกสมุนคนอื่นๆของเจ้าซึ่งเพิ่งที่แอบอยู่ตามจุดลับตา ในลานนั้นต่างก็ตะลึงจนตัวแข็งที่ออไปตามกัน ส่วนหัวโจกเจ้าชิงเฉิงนั้นเกิดขี้ขลาดขึ้นมาราวกับว่าเห็น ติงห้าวอเป็นยักษ์โบราณที่น่ากลัว เขาถอยหลังไปสองสามก้าวโดย ไม่ได้ตั้งใจจนเกือบล้มลงที่พื้น ตอนนี้เจ้าชิงเฉิงกลัวจนหัวหดแล้ว เขาเลยกลับหลังหันแล้วเปิดประตูเข้าไปในกระท่อมมุงจากหลัง นน รุ่นพี่ซ่งมันมาแล้วรุ่นพี่ซ่ง เจ้าซิงเฉิงร้องเสียงหลง ด้วยความกลัว แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้าไปในกระท่อมหลังนั้น มันสาดแสงลงบนเด็กหนุ่มในชุดสีน้ำเงินผู้มีใบหน้ารูปสี่เหลี่ยม เขาหลับตาและนั่งไขว่ห้างอย่างสุขุมอยู่ในกระท่อมหลังนั้นบน เข่าทั้งสองนั้นมีกระปีเหล็กเล่มยาวในปลอกที่ดูประณีตวางอยู่ รีบไปไหนกับเด็กหนุ่มหน้าเหลี่ยมถามขึ้นขณะค่อยๆ สีรมตามยิง รุ่นพี่ส่งมัน มันยอซึ่งอ่าวมันมาแล้ว มัน เจ้าซิงเฉิงพูดจาไม่ปะติดปะต่อเกลืนเซ็งไปหมดหลังจากได้ เห็นหมัดของทั้งฮาว ส่วนติงห้าวอนั้นตอนนี้ก็ได้มายืนอยู่ที่หน้ากระท่อม ดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว แสงอาทิตย์สีทองส่องประกายที่ด้านหลังของเด็กหนุ่มจน แทบมองใบหน้าของติงสาวไม่ออกทว่าเงาอารามสงอาทิตยะนั้นก็ ทำให้หน้าของเขาดูเหมือนก็กลางโกรธแค้นอะไรบางอย่าง เจ้าคือไอ้เด็กจองหองที่เจ้าชิงเฉิงพูดถึงงั้นเหรอ ซ่งเซียนหนานลุกขึ้นช้าพร้อมถือกระบี่ไว้ในมือ เขายืนอยู่บนเสื้อคลุมสีแดงที่ควรแขวนอยู่บนผนัง มัน เป็นของสิ่งเดียวที่ติงห้าวอเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงน้องสาว ทว่าตอนนี้ ชายผู้ไม่ได้รับเชิญกลับเหยียบเสื้อตัวนั้นราวกับว่ามันเป็นพรม เช็ดเท้า ติงห้าวอมองเสื้อคลุมตาเขมองอ นี่เจ้าหนุ่มรู้ไหมว่าข้าเป็นใครข้าชื่อซ่งเซียนหนานเป็น ศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักพินิจกระบี่ และเจ้าซิงเฉิงน่ะเป็นเพื่อนข้า ถ้าเจ้ามาแตะต้องเขานั่นก็แปลว่าเจ้าแตะต้องข้าด้วย แต่ข้าก็ได้ ยินมาเหมือนกันว่าทักษะของเจ้าก็ใช่ย่อย เพราะฉะนั้นถึงเจ้าจะ โอหังและทำร้ายคนของข้าแต่ถ้าเจ้าเข้าร่วมกับข้าข้าก็จะยอม ปล่อยเรื่องนี้ไป ซ่งเจี้ยนหนานดูเหมือนนกยูงจ่าฝูง เขามองติงห้าวอด้วย หางตาซะบท ไปตายซะเถอะ ติงห้าวอพูดด้วยความโมโห เจ้าว่าไงนะ ซ่งเจี้ยนหนานอึ้งจนลืมใจความที่ติงห้าวอพูด ข้าบอกว่าไอ้โง่รกโลกอย่างเข้าน่าไปตายซะติงห้าวอ กัดฟันการอด และเมื่อสินคำเด็กหนุ่มก็พลันปล่อยหมัดออกไปอย่างแรง อัญญประกาศคู่ หมัดนั้นเต็มไปด้วยพลังที่แข็งแกร่งจากถ้ำแห่งนั้นที่ติงห้าวอได้รับมามันว่องไวราวกับสายฟ้าและส่งเสียงดังกึกก้องไปทั่วทำให้อากาศบริเวณนั้นปะทุออกและเกิดฟ้าลั่นขึ้น ซ่งเจี้ยนหนานรู้สึกมือลมวูบหนีพัดผ่านเขาอย่างแรง เขาตั้งรับไม่ทันก็จริงแต่ก็ได้กวัดแกว่งกระบี่เล่มยาวไว้ตรงหน้า เพื่อต่อสู้กับกระบี่ของติงฮาวที่มีแรงมหาศาลขนาดทำลายภูเขา เครง กระบี่เล่มยาวสั่นสะท้านและส่งเสียงดังขึ้น ใบหน้าของซงเจี้ยนหนานเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยการโจมตีของติงห้าวอส่งซ่งเจี้ยนหนานตัวปลิวถอยหลังออกไปในชั่วลมหายใจ ร่างของเขาชนเข้ากับผนังของกระท่อม ไม้และหิน มากมายกระทบกันทำให้เกิดฝนฟางกระจายไปทั่วรวมถึงชิ้นส่วนของกระท่อมผนังของมันถูกชกอีกครั้งจนเป็นรูปก็กรใน แล้วร่างของซึ่งเขียนหนานก็ลอยออกไป คอละกอ เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าซ่งเฉิงที่ดูอยู่ใกล้ๆต้องขนลุกซู่ ตั้งแต่หัวจรดเท้าพันของเขากระทบกันเพราะตัวที่สั่นเพิ่มจากความกลัวต่อสิ่งไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นตรงหน้าติงห้าวอฟาดมือเข้าที่เจ้าซึ่งเพิ่งโดยไม่หันหน้ากลับมา เจ้าซิงเฉิงกระเด็นออกมาจากประตูเหมือนตุ๊กตา ใบหน้าของเขาบวมแดงขึ้นดูเหมือนลูกพืชไม่มีผิด ฟันซี่ขวาของเขาร่วงเป็นแถบและมีเลือดกระเด็นออกจากปากมากมาย ติงห้าวอผู้เดือดดาลค่อยๆก็มอตัวลงหยิบเสื้อคลุมสีแดงตัวนั้นขึ้นมาแล้วปัดรอยเท้าและฝุ่นออกไป ไอ้สารเลวอกลมกอออกมากนี้สิกชอแกต้องตาย ซ่งเจี้ยนหนานส่งเสียงคำรามดังมาจากลานหน้าบ้าน ด้วยความเจ็บปวด ศิษย์สำนักพินิจกระบี่ผู้โอหังราวกับนกยูงนั้น มาในตอนนี้ก็กำลังทั้งในการโจมตีด้วยกำหมัดของถึงสาวนัน เขาเป็นผู้ฝึกยุทธที่เปิดได้หนึ่งจุดชีพจรแล้ว ดังนั้น ซึ่งเจี้ยนหนานจึงสามารถต่อกรกับแรงบาทะได้มากถึง สี่ร้อย ซึ่ง และเคลื่อนไหวได้รวดเร็วกว่าคนทั่วไป แต่ทว่ากลับต้องปลิวไป ไกลด้วยการโจมตีของติงห้าวอเพียงครั้งเดียวทำให้มาตอนนี้เขาไม่ กล้าต่อสู้กับติงฮาวอีกแล้วได้แต่ยืนอยู่ในลานและส่งเสียงยุยง เท่านั้น ติงฮาวลงมือพับเสื้อคลุมสีแดงนั้นอย่างระมัดระวังแล้ว นำมันไปวางไว้บนเตียงก่อนที่เด็กหนุ่มจะกลับหลังหันแล้วเดิน ออกจากกระท่อมไป ซึ่งเซี่ยนหนานยังยืนอยู่ในลานสีเขียว บนใบหน้าของเขา ดูว้าวุ่นและไม่มีความสุขุมปรากฏอยู่อีกต่อไป มันบิดเบี้ยวด้วย ความฉุนเฉียวและเกลียวโกรธสุดบรรยายจากการที่เขาต้องอับอายในเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ ตามร่างกายของเขามีเศษหลังคากระท่อมติดไปทั่วและ ผมของเขายุ่งเหยิงไปหมดแต่ซ่งเจี้ยนหนานก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ อย่างใด ซ่งเซี่ยนหนานชักกระบี่ของเขาออกมา แสงขาวที่ส่อง ออกมาจากกระบี่เล่มยาวนั้นสว่างแทงตา เผยให้เห็นเนื้อกระบี่ที่ดี ขึ้นอย่างประณีตด้วยวัสดุชั้นดี แสงจางๆสีแดงสองออกมาจากกร่างของซ่งเจี้ยนหนาน ร่างของเขาจางหายและปรากฏขึ้นมา สลับกันไปบทที่เก้า เขาเป็นสัตว์ประหลาดชนิดไหนกัน คอวอของติงห้าวอกระตุกด้วยความโกรธ เขารู้สึกถึงอันตราย อย่างรุนแรงจากที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง เสียงสีแดงนั่นคือสิ่งที่เขาเรียกกันว่า ปราณลึกลับ หรือ เปล่านะ จากความทรงจำศิลปะการต่อสู้ของมนุษย์ในโลกนี้ทำให้สามารถควบคุมพลังเหนือธรรมชาติอย่าง ดินน้ำลมไฟที่ เรียกกันว่า ปราณลึกลับนี้ได้และสามารถใช้พลังนี้ในการช่วย เปิดจุดเส้นพลังทั้ง สิบสอง และจุดสำคัญทั้ง หนึ่งร้อยแปด จุดบนร่าง แสงสีแดงที่ออกจากกลางเขาเมื่อกี้นี้ก็คงเป็นการปรากฏ ของปราณลึกลับสินะพลังของซึ่งเจี้ยนหนานนั้นอยู่ในระดับทั่วๆไปเท่าคนอื่นเขาคงไม่สามารถต่อกรกับศิษย์ผู้ฝึกยุทธที่ยังไม่เปิด จุดชีพจรที่เก่งที่สุดได้ด้วยซ้ำ งั้นข้าคงไม่ต้องกังวลมากนัก ติงห้าวอคิดอย่างรวดเร็วแล้วรับรู้ถึงความแข็งแกร่งและ พลังของแต่ละคนทันที ไอ้สวะวันนี้เจ้าไม่รอดแน่ ซ่งเจี้ยนหนานพูดขึ้นในตา ของเขาส่องประกายที่เต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะฆ่าติงห้าวอ เขามาที่นี่อย่างจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้คาดว่า เหตุการณ์ประหลาดที่น่าหวาดหวั่นในบริเวณที่พักอาศัยแห่งนี้ ซ่งเซียนหนานเห็นชัดว่าติงห้าวอไม่ได้เป็นผู้ฝึกยุทธและไม่มีวี่แวว ที่จะทำเช่นนั้นเลยด้วยซ้ำแต่เขาคนนี้กลับทำให้ร่างเขากระเด็น ไปไกลได้ด้วยหมัดชกเพียงครั้งเดียว จนทำให้เขาเสียหน้าเป็น อย่างมาก เรื่องแบบนี้มันให้อภัยกันไม่ได้ ไอ้เศษสวะข้าจะให้เจ้าได้รู้ซึ่งว่าการตายด้วยพลังของ กระบี่ที่แท้จริงมันเป็นยังไง ซ่งเซียนหนานหัวเราะอย่างมุ่งร้าย ทันทีที่พูดจบเขาชักกระบี่เล่มยาวออกมาและกวัดแกว่ง อย่างมีชั้นเชิงเพื่อซักซ้อมกระบวนท่าแรกที่จะใช้ และทันใดนั้นเองรังสีรอบตัวซ่งเจี้ยนหนานก็เปลี่ยนไป อย่างเห็นได้ชัดเขาค่อยๆปล่อยรังสีที่น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก ออกมาซึ่งมันก็ดูราวกับว่าสามารถทำให้คนคนหนึ่งเสียสติได้เลย ที่เดียว หือมอชักจะน่าสนใจซะแล้วสิ ติงห้าวอขมวดคิ้วแล้วยิ้ม ออกมา ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของเขา เด็กหนุ่มยื่นมือไป คว้ากระบี่เปื้อนสนิมออกลมและล้อเลียนท่าทางของ ซ่งเซียนหนานไปด้วยทำให้มาตอนนี้ติงห้าวอก็กำลังใช้กระบี่ของ เขาในการประกอบท่าทางที่เหมือนกับซ่งเจี้ยนหนานไม่มี ผิดเพี้ยน และเช่นเดียวกันรังสีที่น่ากลัวนั้นเปล่งออกมาจากกลาง ของติงฮาวด้วย ติงห้าวอเพียงแค่จะล้อเลียนท่าทางของซ่งเจี้ยนหนาน เท่านั้นแต่ท่าทางพวกนั้นทั้งการเคลื่อนไหวการกวัดแกว่งกระบี่ มันทำให้รังสีของติงห้าวอส่องประกายมากกว่าซึ่งเซียนหนานราว กับว่าเขาผ่านการฝึกซ้อมมานับพันครั้ง ในตอนนี้นั้นติงห้าวอสามารถ ทำท่าทางพวกนั้นตามซ่งเซียนหนานได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่ง เจ้าโง่เจ้าคิดว่าจะใช้ทักษะกระบี่พวกนั้นได้แค่เพราะ ทำหาตามข้างนรีฝันไปเถอะไอ้สวะเวลาของเจ้ามาถึงแล้ว วูบ กระบี่เล่มยาวของซ่งเซียนหนานสั่นสะท้าน ก่อนส่องแสง เยือกเย็นไปทั่วบริเวณเมื่อเขาเริ่มกระบวนท่าแรก กระบวนท่าชุดนี้มีชื่อเรียกกันว่า ท่ากระบี่ผกผัน หลังจากที่ซึ่งเจี้ยนหนานกวัดแกว่งกระบี่ก็พลันเกิดเสียง ลมโหยหอวอดังขึ้นพร้อมกับสายฝนกระหน่าเช่นเดียวกับความเร็ว ของกระบี่ที่ว่องไวราวกับสายฟ้า เป็นที่กล่าวขานกันว่ากระบวนท่านี้เคยถูกใช้ในการ ประลองครั้งใหญ่ทำให้คนที่โดนโจมตีนั้นแหลกสลายไปราวกับ ใบไม้ร่วงโดยถูกหั่นออกเป็นสิบชิ้นเท่าๆกันอย่างประณีตใน เสี้ยวลมหายใจเท่านั้นให้ มาเลย ติงห้าวอพูดขึ้นตาของเขาสองประกายเป็นพิเศษ กระบี่เปื้อนสนิมในมือของเขาสั่นขึ้นเช่นกัน มันเคลื่อน ออกไปในทันทีเหมือนกันกับกระบี่ของซึ่งเขียนหนานอีกตามเคย ครั้งเครั้งครั้ง ประกายไฟเกิดขึ้นทั่วไปหมดมือกระบี่เล่มยาวและกระบี่ เบื่อนอสนิมของทั้งสองประกอบกันอย่างรุนแรง ทุกทวงท่าที่ซึ่งเขียนหนกลเคลื่อนไหว ยิ่งกวอละคอย สังเกตและทำตามเขาทันที พวกเขาทั้งสองอยู่ระหว่างการต่อสู้ที่ดูแสนจะประหลาด มองดูเหมือนกับว่าหนึ่งในนั้นกำลังฝึกซ้อมกระบวนท่าอยู่หน้า กระจกด้วยทั้งสองร่างที่อยู่ข้างนอกนั้นต่างก็ใช้กระบวนท่าแบบ เดียวกัน ตั้งแต่ที่ติงห้าวอได้พบกับถ้ำปริศนาแห่งนั้น เขาก็แข็งแกร่ง ขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อแม้แต่กระบี่ซึ่งเพื่อนหนานที่ใช้ปราณลึกลับ ติงห้าวอยังตั้งรับได้ด้วยการใช้เพียงกระบี่เปื้อนสนิมเล่มนั้น ในชั่วพริบตาถัดมาก็พลันเกิดลมพัดไปมาอย่างรุนแรง ระหว่างทั้งคู่ ในลานที่ล้อมด้วยรั้วเล็กๆแห่งนี้มีปราณกระบี่พุ่งสลับ ไปมาอย่างรวดเร็วจนเกิดเสียงดังจากการชาระทบต้นของโลหะดัง ก้องและเกิดประกายแสงสว่างไปทั่วบริเวณ หลายชั่วลมหายใจต่อมาสีหน้าของซ่งเซียนหนานก็เริ่ม เปลี่ยนไป เป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นทำไมไอ้สวะนี่ถึงใช้กระบี่ ฝึกฝันของข้าได้ผู้ที่มีรายชื่อเป็นศิษย์สำนักพินิจกระบี่เท่านั้นที่ จะได้เรียนรู้ทักษะนี้แล้วไอ้เจ้านี่มันไม่ใช่พวกระดับล่างๆหรอก หรือไงทำไมทักษะของมันดูชำนาญและมั่นใจอย่างนั้น ทักษะ นั้นมันเหนือกว่าข้าซะอีกนี ซึ่งเจี้ยนหนานทำหน้าราวกับว่าได้กลืนหนูลงไป ซึ่งเขาก็ รู้สึกอัศจรรย์ใจมากขึ้นไปอีกเมื่อเห็นทักษะและความชำนาญของ ติงฮาวที่ดูจะเชี่ยวชาญมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าให้งอเจี้ยนหนานและติงห้าวอมีความสามารถเท่ากันใน รอบแรกขอองค์การต่อสู้แล้วงั้นในรอบถัดไปที่ใช้กระบวนท่า ติงห้าวอ ก็ถือว่าชำนาญและมีทักษะที่มากกว่าซ่งเซียนหนานถึงสองเท่าจน สามารถควบคุมกระบอในการต่อสู้ได้มากขึ้น เช่นเดียวกับกระบี่ใน มือของเด็กหนุ่มที่แกร่งและเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ซ่งเจี้ยนหนานไม่สามารถมองตามได้ทัน ในที่สุด เครัง เสียงกระทบของโลหะดังอย่างชัดเจนอีกครั้ง มือของซ่งเซียนหนานสั่นอย่างบ้าคลั่ง และแขนของเขาก็ ชาเสียจนไม่สามารถถือกระบุไว้ได้อีกต่อไป ปังปังปัง ติงห้าวอยังไม่หยุดโจมตีเขาฟาดกระบออีกครั้งด้วยหลังมือ ยังไม่ทันที่ส่งเซียนหนานจะได้ตอบโต้ คมของกระบี่เปื้อน สนิมก็ได้เฉือนใบหน้าเขาไปแล้วถึงสามครั้งด้วยความไวปาน สายฟ้า อึก ซึ่งเจี้ยนหนานผู้อยู่ในรายชื่อศิษย์สำนักพินิจกระบี่โดน แรงปะทะจนเลือดออกปากและกระเด็นไปไกล เจ้าซิงเฉิงและคนอื่นๆที่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ที่น่าตกใจ นั้นต่างก็ขนลุกซูราวกับวิญญาณหลุดออกจากกลาง เจ้ากล้าดียังไง ซ่งเจี้ยนหนานร่วงลงบนพื้นอย่างแรง สภาพดู กระเซาะกระเซิงไปหมดใบหน้าของเขาแดงขึ้นมาก่อนจะสำลัก เลือดในปากออกมาอีกครั้ง ความอับอายที่เขาได้รับนั้นได้เปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น ไปแล้วทำให้ซ่งเซียนหนานรีบลุกยืนอีกครั้งเพื่อสั่งสอนติงห้าวอ ทว่า เมื่อเขาเห็นติงห้าวอพุ่งตรงเข้ามาหาด้วยความเร็วพร้อมใช้ กระบี่ฟันใบไม้ที่ขวางทางออกจนพวกมันลอยกระจายไปทั่ว ซ่งเจี้ยนหนานก็พลันตะลึงจนไม่สามารถขยับปากได้ ติงห้าวอไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาจมอยู่ในโลกแห่งคมกระบี่ไปเรียบร้อยแล้ว และกระบี่ ของติงห้าวอก็กำลังพัฒนาพลังของมันเองอย่างต่อเนื่อง ในไม่ช้าเขาก็ได้เข้าสู่สภาวะที่เรียกกันว่าวิถีแห่งกระบี่ เกิดความเปลี่ยนแปลงกับกระบี่เปื้อนสนิมในมือของเด็ก หนุ่มตลอดเวลามันดูเหมือนดวงไฟแดงที่วิ่งวนไปรอบๆร่างกายของติงห้าวอและสองแสงกระพริบไปเรื่อยๆอย่างนั้น เสียงลมโหยหวนจากกระบี่เล่มนั้นดังก้อง ก่อนเกิดเสียง แหวกอากาศออกเมื่อมันเคลื่อนผ่าน ช่างเป็นภาพที่น่าตกตะลึง นี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่ติงฮาวใช้กระบวนท่ากระบี่ผกผัน แต่เพียงแค่นี้กระบี่ของเขาก็เปล่งแสงถึงขั้นที่ไม่สามารถ มองด้วยตาเปล่าได้แล้วมันดูเหมือนมีหมอกสีแดงห่อหุ้มร่างของ ติงห้าวอไว้จนในที่สุดเสียงหวีดหวิวของกระบี่ที่เคลื่อนที่ผ่าน อากาศนั้นหายไปเหลือเพียงแสงจางทิ้งไว้เป็นร่องรอย มันคือจุดสูงสุดของกระบวนท่ากระบอกผันที่สามารถ ตัดใบไม้ออกเป็นสิบส่วนได้โดยที่หยดน้ำยังไม่สัมผัสชิ้นส่วนใด เลย ซ่งเจี้ยนหนานในตอนนี้หัวใจหล่นไปที่ตาตุ่มเรียบร้อย แล้วเมื่อได้เห็นภาพเมื่อครู่สภาพเขาตอนนี้เหมือนกับคนกำลัง เห็นผีไม่มีผิดด้วยเขาเฝ้าฝัน ถึงจุดสูงสุดของกระบวนท่านี้มา ตลอด ตั้งแต่ได้เข้าสำนักพินิจกระบี่มาซ่งเจี้ยนหนานก็หมั่นฝึก หนักมากว่าหนึ่งปีแล้วและปราณลึกลับของเขาก็ไม่ได้พัฒนาไป มากนักแต่ทว่าทักษะการใช้เพลงกระบี่ของเขานั้นก็อยู่ในระดับ เป็นที่ยอมรับแล้วซึ่งตัวเขาก็ตั้งใจที่ใช้กระบวนท่านี้ในการได้มา ซึ่งชื่อเสียงในสำนักและเอาคำผู้ฝึกฝนออกไปจากสถานะของ ตนในการประเมินปีถัดไปเพื่อให้ได้มาซึ่งการเป็นที่รู้จักในนาม ศิษย์ฝ่ายนอกคนหนึ่ง แต่ใครจะไปคิดว่าเด็กหนุ่มท่าทางเหมือนยาจกคนนี้จะ ครอบครองทักษะของกระบวนท่าขันสูงสุดได้จากการทำท่าทาง ซึ่ง เลียนแบบซ่งเซี่ยนหนานเพียงสามครั้งเท่านั้นนี่เขาเป็นสัตว์ ประหลาดหรืออย่างไรกัน มันทำให้ซ่งเจี้ยนหนานรู้สึกโกรธและเกลียดยิ่งอ่าวเข้าไส้ ฟืบอฟืบอ แสงสีแดงจากกระบี่หายไปในพริบตาติงห้าวอเก็บกระบี่ เข้าฝึกและยืนตรงอย่างสง่างาม ลำแสงสีขาวพวยพุ่งจากกร่างของเขาแม้เสื้อผ้าของติงห้าวจะขาดวิ่นแต่เขากลับเปล่งประกายแสงสว่างจ้าที่ไม่สามารถ มองได้ด้วยตาเปล่า